สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมี ใบงานวิทยาการคำนวณนะครับ มาให้นักเรียนลองทำดูนะ นักเรียนสามารถทำในนี้แล้วก็ตอบคำถามตรวจคำตอบในนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนคลิกลิงก์ที่อยู่ในไลน์แล้วนะครับ มันก็จะพาหนูมาหน้านี้นะ นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเจอส่วนที่ให้กรอกชื่อ นะครับ ชั้นแล้วก็วันที่นะครับ นักเรียนก็กรอกไปเลยชื่อ อ่าสมมุตินะครับ เด็กชาย บัณฑิต สุกวารีอืมผิดผิดผิด มา ชั้นนะครับอ่าชั้นปสองหนูก็ใส่ไปป สอง วันที่นะครับ วันที่ก็ให้นักเรียนพิมพ์วันนี้วันที่นักเรียนทำอ่ะนะครับ ใส่ไปได้เลยอ่ะอย่างวันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือน เก้า สองห้าหกสี่นะหกสี่แค่นี้พอนะครับ ต่อไปก็ลองมาอ่านโจทย์ดูนะครับ อ่านโจทย์ดูนะลองอ่านไปพร้อมกันนะ ให้เพื่อนๆเรียงลำดับขั้นตอนต่อไปนี้ใหม่ สวมถุงเท้าและรองเท้า นะครับ ก็ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอน การสวมถุงเท้าใส่รองเท้านะครับ ให้ถูกต้องนี่ก็จะมี ขั้นตอนมาให้นะครับ วิธีการก็ให้ลากมาได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเราจะสวม ถุงเท้าและรองเท้าเราต้องทำอะไรก่อนครับ ต้องทำอะไรก่อนถึงจะสวมได้เอ่ย สวมถุงเท้าเลยไหมนะครับ หรือว่าสวมรองเท้าก่อน หรือว่าผูกเชือกรองเท้าก่อน หรือว่าเตรียมถุงเท้าและรองเท้าก่อนนะครับอ่ะ สมมุตินะครับ อันดับแรกนะเราก็ต้องเตรียมก่อนเนาะอ่ะเราก็ให้ทำการคลิกแตะนะครับ เอานิ้วแตะที่คำว่าเตรียมถุงเท้าและรองเท้า แล้วก็ลากมาในช่องลำดับที่หนึ่งได้เลย แบบนี้นะครับอ่ะเมื่อเราเตรียมถุงเท้าและรองเท้าเสร็จแล้วเราทำไงต่อลูก เราจะสวมรองเท้าก่อนไหมหรือเราจะสวมถุงเท้าก่อน นะครับ อ่ะสมมุติสมมุติบอกว่าเราสวมรองเท้าเลย เราก็เอาสวมรองเท้านะครับ มาใส่ต่อ นี่นะครับ สวมรองเท้าเสร็จแล้วอ่ะผูกเชือกนะ ผูกเชือก ผูกเชือกเสร็จแล้วค่อยค่อยสวมถุงเท้าทีหลัง เอออ่ะเราเราจะทำอย่างเงี้ย นะครับทำได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะอ่าเมื่อเราได้คำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนเลื่อนภาพลงมา นี่จะมีรูปเด็กใส่รองเท้ารองเท้าอยู่ จะเจอคำว่า finish นะครับ ก็คือเสร็จแล้วเสร็จสิ้นนั่นเองก็กดไปหนึ่งครั้งตึ๊บ จะเจอเมนูแบบนี้นะครับ ก็เขาจะถามว่า what do you want to do ต้องการทำอะไร ก็ให้ตัวคำตอบ check my answer check my answer นะครับ ตัวคำตอบปึ๊บ เราจะมาดูกันว่าที่เราทำไปนั้น ผิดหรือถูก นี่มันจะมีเฉลยมาให้นะ เห็นไหม อ่า ไม่บอกนะว่าอะไรผิดอะไรถูกนะครับ ดูกันเอาเองนะครับ แล้วก็จะมีคะแนนนี่ นะครับ ที่ที่ครูตอบไปนี่ได้สามเต็มสิบนะครับสามเต็มสิบคะแนน ก็ให้นักเรียนลองทำใหม่นะครับ ทำให้ถูกต้องให้ได้สิบเต็มสิบสิ จะต้องตอบยังไงนะครับ เสร็จแล้ว ให้แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเนี้ยที่เห็นคะแนนแล้วก็มีชื่อเนี่ยนะ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับ หรือว่าไลน์ส่วนตัวก็ได้ นะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะรวบรวมไว้ เก็บไว้เป็นคะแนนให้พวกเรานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจและมีคำถามก็สามารถถามในไลน์ได้เลย จะในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ อย่าลืมแคปส่งมาด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า